สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้าวันนี้ครับ เรามีรถตู้ครับนะมาชี้เป้ากันเช่นเคยครับวันนี้เป็น Toyota ครับ Grand wagon นะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสี่ ครับ รายละเอียดเครื่องยนต์นี่เป็นเครื่องเบนซินครับ สอง อาร์ แซด นะครับ ติดแก๊ส แอล พี จี มาแล้วครับนะจากโอสุนะครับ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาครับ ยางเป็นยางดันลอปปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับนะเพิ่งเปลี่ยนมาครับใหม่สีเส้นเลยครับ เครื่องดีแอร์เย็นครับเบาะนุ่มครับประหยัดน้ำมันนะครับนะน้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับ ก็ใคร มองหารถตู้ครับติดแก๊สนะครับก็ลองดูคันนี้นะครับ ช่วงนี้น้ำมันก็แพงครับนะ บอกเลยครับนะว่าแก๊สนี่ช่วยได้เยอะนะครับนะเพราะผมก็ใช้รถ ติดแก๊สอยู่ครับแต่ว่ามันก็จะต้องมีการดูแลบำรุงรักษาครับนะระยะตามระยะทางของเขาครับถ้าดูแลตาม ระยะเวลามันก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดครับแล้วก็ประหยัดเงินไปได้เยอะเลยครับนะ ช่วงน้ำมันแพงแบบนี้ด้วยนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับเผื่อใครชอบแนวนี้ใครไม่ชอบก็ว่ากันไปนะครับนะ เราเจอก็นำมาชี้เป้าครับ ประตูข้างนี่เลื่อนไฟฟ้าครับนะเป็นดูดนุ่มๆครับ มีสวิตช์ปิดเปิดที่แผงครับนะ นี่ เบาะแถวสองนี่หมุนกลับหลังได้ด้วยครับนะคล้ายๆกับตัวที่เป็นตัวคัสตอมเลยนะครับนะ เบาะแถวสามนี่พับเป็นโต๊ะกินข้าวได้อีกต่างหากนะสายแคมปิ้งนี่เหมาะเลยครับนะรถรุ่นนี้ครับรถคันนี้อยู่แถวรังสิตคลองห้าครับธัญบุรีปทุมธานีครับ นี่ ก็ ราคาคันนี้ผู้ขายตั้งไว้ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทใครสนใจ จะไปดูตัวจริงก็ ติดต่อผู้ขายนี่ผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับนะมีเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยครับติดต่อมาได้โดยตรงเลยนะครับ ก็รถเก่ามันก็จะต้องมีร่องรอยการใช้งานบ้างครับนะอันนี้ก็ ฝากไว้ครับลองดูลองเช็คดูครับรับได้ก็จัดไปแล้วกันนะครับนะ นี่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ